สวัสดีครับ ผู้มีบุญทุกท่าน มาเปิดดวง เปิดประตูทรัพย์ ให้เงินไหลมาเทมา เข้าหาไม่ขาดมือ ค่ำคืนวันที่ 7 กันยายน 2568 นี้ ซึ่งจะเป็นวันที่เกิดปรากฏการณ์ที่หาชมได้ยาก นั่นก็คือ พระจันทร์สีเลือด ที่จะส่องแสงสีแดงฉานไปทั่วท้องฟ้าในยามค่ำคืน จะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงขึ้น ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ ที่ดวงจันทร์จะโคจรผ่านเงาของโลกทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์มีสีแดงคล้ายสีเลือด หรือที่รู้จักกันในชื่อ พระจันทร์สีเลือด ปรากฏการณ์นี้สามารถรับชมได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก รวมถึงในทวีปเอเชีย ออสเตรเลีย และแอฟริกาตะวันออก สำหรับในประเทศไทย คาดว่าจะสามารถมองเห็นได้ในช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 7 กันยายน จนถึงช่วงเช้ามืดของวันที่ 8 กันยายน โดยปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง จะกินเวลานานถึงประมาณ 82 นาทีเลยทีเดียวครับ หลายคนอาจจะมองว่านี่เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่ในทางความเชื่อและโหราศาสตร์โบราณ เชื่อว่าปรากฏการณ์นี้เป็นช่วงเวลาที่พลังงานในจักรวาลมีการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ เป็นโอกาสทองที่เราจะได้เชื่อมต่อกับพลังงานดีๆ และชำระล้างสิ่งไม่ดีออกจากชีวิต และในคืนที่พิเศษเช่นนี้ การทำความดีและการปฏิบัติธรรมจะส่งผลทวีคูณอย่างมหาศาล และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราไม่ควรพลาดที่จะสวดมนต์ก่อนนอนในคืนพระจันทร์สีเลือด เพราะนั่นอาจจะช่วยให้ดวงของเราดีขึ้น เงินทองไหลมาเทมาได้อย่างไม่คาดคิด คืนมหัศจรรย์ ช่วงเวลาแห่งการเปิดประตูรับพลังงานดีๆ ในทางความเชื่อทางจิตวิญญาณ พระจันทร์สีเลือดเป็นช่วงเวลาที่โลกและจักรวาลมีการจัดเรียงตัวกันอย่างสมบูรณ์ทำให้พลังงานด้านดีและด้านลบมีความเข้มข้นมากกว่าปกติ การสวดมนต์ในคืนนี้จึงเปรียบเสมือนการที่เรากำลังเปิดประตูรับเอาพลังงานด้านดีเข้ามาในชีวิต และปิดกั้นพลังงานด้านลบออกไปชำระล้างสิ่งไม่ดีในชีวิต บทสวดมนต์แต่ละบทมีพลังงานในการชำระล้างจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ เมื่อเราสวดมนต์ด้วยจิตที่ตั้งมั่น ในคืนที่เต็มไปด้วยพลังงานพิเศษนี้ พลังงานเหล่านั้นจะช่วยชำระล้างสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ที่เกาะกินจิตใจเราออกไปทำให้เราเป็นคนใหม่ที่มีจิตใจที่สะอาดและเบาสบาย เปลี่ยนกรรมให้เป็นบวก การสวดมนต์คือการสร้างบุญภาวนา ซึ่งเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การที่เราสวดมนต์ด้วยจิตที่สงบและมีสมาธิในคืนนี้ จะช่วยให้บุญนั้นมีพลังมากขึ้น และจะช่วยเปลี่ยนกรรมร้ายให้กลายเป็นกรรมดีได้อย่างไม่น่าเชื่อ ดึงดูดโชคลาภเงินทอง เมื่อจิตใจของเราสะอาดและบริสุทธิ์ ก็จะกลายเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ทั้งเรื่องของโชคลาภ การเงิน การงาน และความสัมพันธ์ที่จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นไม่ว่าตอนนี้ชีวิตของเราเจออุปสรรคใด ๆ ก็ตาม ขอให้คืนวันที่ 7 กันยายนนี้ เป็นคืนที่เราจะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด ด้วยการสวดมนต์ภาวนาอย่างตั้งใจ และขอพรในสิ่งที่เราต้องการอย่างจริงใจ บุญกุศลที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่เราทำบุญไป แต่อยู่ที่จิตใจของเราที่ตั้งมั่นในการทำความดีครับ การสวดมนต์ในคืนพระจันทร์สีเลือดนี้ จึงเป็นโอกาสทองที่เราจะได้สร้างบุญใหญ่ให้กับตัวเอง และขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นครับ ขอให้ทุกท่านได้ใช้โอกาสที่พิเศษนี้ สร้างบุญสร้างกุศล และขอให้บุญกุศลนี้ส่งผลให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา มีชีวิตที่สมปรารถนาทุกประการนะครับ และถ้าชอบเรื่องราวที่ให้ข้อคิดดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลูกซอ HOLIDAY ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สวัสดีครับ